สวัสดีค่ะ พวกเรา
ทีมพลังบุญเสด็จพี่ SP
รหัสทีม T01004
โรงเรียนบ้านส้มปล่อย
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3
โปรเจกต์ของพวกเราคือ การใช้ซิล่าคอตรวจจับการสวมใส่รองเท้าค่ะ
เนื่องจากโรงเรียนบ้านส้มปล่อยยังมีนักเรียนขาดระเบียบวินัย ในการสวมใส่รองเท้าขึ้นบนอาคารค่ะ
ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้อาคารเรียนสกปรกและอาจเป็นสาเหตุต่างๆ ตามมาด้วยค่ะ พื้นดินสกปรกทำให้มีเชื้อโรคเกาะตามมาสำหรับเด็กๆ ที่ไม่ชอบใส่ถุงเท้าอาจทำให้เชื้อโรคเกาะตามเท้าทำให้เป็นโรค ซึ่งพวกเราเป็นคณะประธานโรงเรียนบ้านส้มปล่อย จึงจะหาวิธีแก้ไขดังนี้ค่ะ
ขั้นตอนที่ 1 เลือกกล่อง Button Run ขั้นตอนที่ 2 เลือกกล่องเว็บแคม ขั้นตอนที่ 3 เลือก Image Capture กดเข้า รูปฟันเฟืองตั้งค่ากด Browse และเลือกสถานที่ที่ต้องจัดเก็บไว้ จากนั้นทำการแคปรูปที่ต้องการนำไป train และเลือก Debug
อันดับแรกเลือกกล่อง Div 10 ต่อมาโหลด Image เลือกสถานที่จัดเก็บรูปไว้ ทำการใส่กรอบบริเวณรองเท้าที่ต้องการให้สมอง AI ตรวจจับ ต่อมากดที่ Save GT แนะนำว่าให้เซฟในโฟลเดอร์เดียวกันค่ะ
ต่อมาคลิกเข้าไปเพื่อทำการ train ใน Google Colab ค่ะ ต่อไปนี้เป็นการประกอบโปรเจกต์กันค่ะ 1. เลือกกล่อง Button Run 2. เลือกกล่องเว็บแคม 3. เลือกกล่อง Deep Detect กดเข้าไปในรูปของฟันเฟืองตั้งค่า กด Config กดเครื่องหมายบวก ตั้งชื่อ จากนั้นเลือกที่ไฟล์ที่เราทำการ train ไว้ค่ะ
ต่อมาเลือก Debug ต่อมาเลือกกล่อง Delay คือเราใส่ค่า Delay 1,000 หรือ 10,000 แล้วแต่ความถี่ในการต้องการที่จะให้แจ้งเตือนค่ะ
ต่อมาเลือกกล่อง if else ไปที่ตั้งค่า แล้วพิมพ์โค้ดลงไป ทั้งนี้ทีมเราได้นำโค้ดจากอินเทอร์เน็ตนำมาดัดแปลงให้เข้ากับโปรเจกต์ของเราค่ะ หลังจากเราได้คำสั่งในกล่อง if else เสร็จแล้ว จากนั้นเลือกกล่อง image capture ตั้งค่า กด browse สร้างโฟลเดอร์ในการจัดเก็บรูปค่ะ
ต่อมาเลือกกล่อง Line Notify แล้วเข้าไปทำการสมัครในระบบให้เรียบร้อยนะคะ ให้ทำการกดคัดลอกโทเค็นไว้ ในส่วนของ Message ให้เราพิมพ์คำที่เราจะให้แจ้งเตือน ใน LINE สุดท้ายคลิกถูกตรงสติกเกอร์และ Image ค่ะ
ต่อมาเลือกกล่อง Speak เพื่อให้มีเสียงแจ้งเตือนด้วยเวลามีคนผ่าน และเลือกกล่อง Debug มาอีกหนึ่งกล่องเพื่อดูรูปภาพที่ทำการแคปมาค่ะ
Inside the school building. No shoes allowed inside the school building. No shoes allowed inside the school building. No.
พวกเราทีมพลังบุญเสด็จพี่ SP โรงเรียนบ้านส้มป่อย
ขอตัวลาก่อนนะคะ พอดีมีการแจ้งเตือนนักเรียนใส่รองเท้าขึ้นอาคารค่ะ บ๊ายบาย
น้องใส่รองเท้าขึ้นมาทำไมคะ
ที่มีหลักฐานอยู่ในไลน์นะคะ
การสร้างระเบียบวินัย
AI ศิลปคอ